ก็มันเป็นเพราะฉันเองที่ทำให้เธอเสียใจจนต้องมาร้องโวยวายอย่างนี้ ไม่เคยรับฟังเธอ เอาแต่หูทวนลมทำเป็นหน้ามึนงงทุกครั้งที่เธอต้องการเรียกหา และไม่เคยฟังเสียงเธอ ทุกทุกครั้งที่เจอ ทำเป็นเหมือนว่าไม่ใส่ใจอะไรอะไรทั้งนั้นและเธอเธอก็คงเหนื่อยสมควรที่เธอบอกลา ลา ก็มันเป็นเพราะฉันเองที่ทำให้เธอเสียใจจนต้องมาร้องโวยวายอย่างนี้ ทุกอย่างเป็นเพราะฉันเองที่ต้องมาเสียใจใคร ง่ายๆไอ้คนที่แพ้แล้วพาเป็นฉันไง ถูกแล้วที่เธอต้องไป มันเอาแต่ลาเลยเธอ มันเอาแต่พินนะเธอ คงไม่เหมือนกับใครต่อใคร ที่เคยคิดไว้และเธอเธอก็คงเบื่อสมควรที่เธอบอกลา ลา ก็มันเป็นเพราะฉันเองที่ทำให้เธอเสียใจจนต้องมารอโวยวายอย่างนี้ ทุกอย่างเป็นเพราะฉันเองที่ต้องมาเสียใจใคร ง่ายๆไอ้คนที่แพ้แล้วพาเป็นฉันไง มันถูกแล้วที่เธอต้องไป Yeah, yeah, it's summer บนข้อความนำนำมาไทม์ไลน์เมาและแทงไรสุดจะเกือบตายทำได้แค่หวังที่รักษาไว้ไม่ได้แพ้และพลาดไม่กอดก็มันเป็นเพราะฉันเองที่ทำให้เธอเสียใจจนต้องมาร้องโวยวาย ทุกอย่างเป็นเพราะฉันเองที่ต้องยอมรับว่าเสียเธอไป ไอ้คนที่แพ้แล้วพาอยู่เป็นฉันไง มันถูกแล้วที่เธอต้องไป ไอ้คนที่แพ้แล้วพาคือฉันไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขา
ค่ะทุกท่าน
เดี๋ยว
ขอเชิญพี่ๆวง TRYST ค่ะ
โอ้ย
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
คอยังโอเคอยู่นะครับพี่
ครับ
พอยังโอเคอยู่
โอ้ไปแล้วครับผมตอนนี้
ไม่เหลือแล้วเหรอ โอเค
เพลงเพราะมาก
ยัง
ตอนนี้ก็ไม่
ค่ะ
ดีครับยังดีอยู่ครับ
เหลือแล้วค่ะคอเนี่ย
ก็มันเป็นเพราะฉันเอง
เออ โอ้มันมากนะ
เออ
ในว่าคุณผู้ชมไม่ได้อยากฟังเน็ตร้องอ่ะ
ขอบคุณครับ
ให้ฟังทางนี้ดีกว่านะ
ฟังทางนี้ดีกว่า
โอ้ครับผม
เออ
เชิญพี่ๆแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พวกเราวง TRYST นะครับจาก Gene Lab ครับ
ครับอ่ะแต่ละ
ครับ
ผมอาร์ตร้องนำครับ
ท่านครับ ครับ
ร้องนำ มีใครร้องตามไหมคะ
ผมครับผม
สวัสดีครับ
โอเค
ผมร้องตาม
โฟล์คร้องตามครับ
โอเคก็
ร้องตามสองคนครับผม
ครับ เออ
ช่วยกันร้องครับสวัสดีครับโฟล์คเล่นกีตาร์ครับ
อ่ะต่อค่ะ ค่ะกีตาร์
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นะคะ
ผมนุกมือกลองครับ
มือกลอง
ครับ
สวัสดีครับจ่ายครับเล่นเบสครับ
ครับ
สวัสดีค่ะนานิพรค่ะ ร้องตา
เออ
ร้องตาม
ม
เมื่อกี้เห็นร้องตามอยู่ตรงข้างๆนะฮะเออ
ร้องตามจริง
เออเออโยกอยู่นะ
เออเออ
ๆหนูเชื่อว่าป้าป้าของหนูที่อยู่ที่บ้านเขาเขาตั้งเขา
ตกใจกันหมดแล้วตอนนี้
เขาตั้งเขาตั้งคำถามว่าพี่ๆสื่อสารกันว่าอะไรในเพลง เพราะหนูอ่ะฟังไปฟังมาแค่รู้สึกว่าเพลงดูเหมือนแบบไม่ได้อยากสนับสนุนความรุนแรง
โอ้
อืม
ก็มันเป็นเพราะฉันเองแต่หนูพูดไปอาจจะไม่รู้เรื่องให้พี่ๆพูดดีกว่าค่ะ
เออ
ก็พวกเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะฮะอย่าอย่าอย่า
ค่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรกัน
อย่าตีกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้
ไปตีกัน
นี่ไกล
acting acting
acting
ไป
acting
acting
ตีกัน
ไม่ใช่
เออ
เออแล้วมันแพ้แล้วพาแล้วมันยังไงเลยเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้คอนเซ็ปต์เพลงเฉยๆครับ
ค่ะ
เออ
คอนเซ็ปต์เพลงเฉยๆก็คือเหมือน เหมือนเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการที่เราเหมือนกับมีคนคนรักคนหนึ่งที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แบบขอให้รักษาเขาไว้ดีก็แบบวันหนึ่งถ้าเกิดเรา
อืม
อกหักขึ้นมาหรือว่าแบบ
ค่ะ
อืม
ทำอะไรให้มันเขาเสียใจขึ้นมาก็
เออ
ครับ
กลายเป็นว่าเราจะต้องอาจต้องเสียเขาไปแล้วก็อาจต้องมาพาลใส่คนอื่นทั้งๆที่แบบ
อ่า อ๋อก็เลยเป็นแพ้แล้วพาล
อ่า แพ้แล้ว
อ่
ครับ
พาล
า
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึง ไม่มีในในสคริปต์ ดูจากฝีไม้ลายมือ คือแต่ละคนดูแบบ
ฮะ
professional มาก ๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นการฟอร์มทีมใหม่คุณผู้ชม แต่ทุกคนนี่เก๋าหมดเลยถูกไหม
ครับผม
เก่งมากครับ
เก่งมาก โอ้โหหนูไม่น่าโยนเลย
ไม่ตอบ คือไม่ไม่ถ่อมแม่อะไรด้วย
ฮะ ไม่พอ
ไปเวเก่งเลย
ก็พอตัวแล้วครับ
เออก็พอตัวก็พอตัวเออ
พอตัวเหรอพอตัว แบบแบบเก๋ากันยังไงบ้างคะ อยากรู้ แบบประสบการณ์ของเรานี่มันเก๋ายังไงบ้าง
คนมือกีตาร์นี่ซ้อมวันละแปดชั่วโมงครับ
ค่ะ โอ้
ซ้อมกีตาร์เหรอฮะ
จริงเหรอฮะ
ซ้อมกีตาร์เหรอ
ซ้อมนอน
ซ้อเออเอออะไรไม่ทันส่งเร็วไปหน่อย
มาส่งเร็วไปหน่อยเหรอคะ
เออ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 
โอ้โหหนูอุตส่าห์ชงว่าจะแบบว่าเป็นวงใหม่แต่ว่าแบบเก่าระดับตำนานเลย
โอ้โห
ช็อต
ยังไม่ถึง
ช็อต
ก็เรียกเรียกเรียกว่าเราเล่นเราเล่นดนตรีกันมานานประมาณหนึ่งครับ
ใช่
อืม
ผม
เพราะว่าดูดูจากแบบคือหนูเป็นคนที่ชอบฟังเพลงค่ะ
อืมอืม
หนูแค่รู้สึกว่าด้วย beat ด้วยจังหวะต่างๆอะมันดีมากๆเลย แต่ที่สำคัญคือหนูฟังแต่เพลงแรกกับเพลงนี้มันแตกต่างกันยังไงคะ
เพลงแรกเพลงแรกเพลงไหนครับ
อุ้ยไม่ได้เตรียมมาซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่น
อุ้ย
เอางี้เพลงที่ผ่านผ่านมาดีกว่าเอา
เลย
อ๋อเพลงที่ผ่านมา
ผลงานที่ผ่านผ่านมาอ่าอ่า
เอ่อก็ จริงๆเพลงนี้มันมันก็เป็นการรวมตัวของสมาชิกใหม่ขึ้นมาด้วยครับเป็น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
จ๋าย
ครับ
มือเบสเนาะ
มือเบสขึ้นมาครับผมก็เป็นเป็นเพลงแรกที่มามารวมตัวกันแล้วก็เป็นอีกอีกอีกเอ่อเขาเรียกว่าอีก
อืม
ได้ทำงานร่วมกัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
ร่วมงานด้วยแล้วก็
ที่ได้คิดกันสี่คนครับอืม
อืมแล้วในรูปในรูปแบบที่แบบว่าเราอยากจะนำเสนอความสนุกของเราใน
อ๋อ อืม
ค่ะ
ดนตรีร็อกครับผม
ครับ
อืม
แล้วอย่างแบบพี่โฟกกับพี่นุ๊กอะค่ะบอกว่าแบบสาดซาวมันใส่แบบยับเลยแน่นมาก
อืมตรงนี้เราดีไซน์กันขึ้นมาเองใช่ไหมฮะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับอืมการทำงานเป็นไงบ้างครับตอนที่อยู่ในห้องอัด
อืม
เป็นไงวะ
โอ้หัวเราะอย่างนี้แปลว่า
สนุกครับสนุกครับได้คือวงได้ทดลองอะไรใหม่ๆด้วยครับแล้วก็ได้ได้เรียกว่า
สนุกเออ
เอ่อ นำเสนอมากกว่าครับว่าใน
ครับ
ค่ะ
ดนตรีมันสามารถทำอะไรได้มากกว่า
เออ
ครับ
เออ
ก็จะเป็นความแปลกใหม่ที่แฟนๆจะได้เห็นด้วย
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมอ่ะ
จริงๆ ผมชอบผมพี่อาร์ตมากนะ
ใช่ไหม
ผมนึกถึงวูล์ฟเวอรีนเนี่ย
อ๋อ
อันนี้พี่อาร์ตตั้งใจป่ะฮะ
ตั้งใจครับตั้งใจ
ตั้งใจใช่ไหม
character
เออ
เมื่อกี้
ดูเล็บดิดูเล็บพี่อาร์ตดิ
ฮะไหน
ไหนพี่โชว์หน่อยนี
นี่
โอ่้ย
เอาสิ เอ
ชาวร็อกชาวร็อก
เท่อะ
อ
แล้วอย่างเมื่อกี้คือคุณผู้ชมเขาได้ฟังแค่นิดเดียว
ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าอยากฟังเต็มเพลงอยากให้ฝาก เอ็ม วี แล้วก็ฝากผลงานหน่อยค่ะว่าสามารถติดตามพี่ๆได้ที่ไหน
อ่ะโอเคครับก็ อยากเอ่อ เอ็ม วี ตัวเต็มก็ดูได้ที่ช่องของค่ายเราเลยครับ ช่อง Gene Lab นะครับใน
ค่ะ
จีนแลบ
ครับ
Youtube นะครับผมส่วนของติดตามวงก็มีทั้ง Facebook ไอ จี TikTok
อืม
ค่ะ
Twitter มีหมดครับ ก็พิมพ์ว่า
ครับ
TRYST Band ก็จะเจอพวกเราเลยครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาสร้างรอยยิ้มให้หนูแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ